สิ่งประหลาดในนิทานปรัมปราและภาพยนตร์ตอน โพรมีธีอุส จากนิทานปรัมปรากรีกสู่ภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ โพรมีธีอุส เป็นภาพยนตร์ที่ฉายในปี สองพันสิบสอง ภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์ระทึกขวัญที่เขียนบทและกำกับโดยริดลีย์ สกอต เจ้าพ่อหนังสัตว์ประหลาดจากต่างดาว เป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องราวในโลกแห่งอนาคตที่กลุ่มนักโบราณคดีได้ไปขุดค้นทางโบราณคดีที่ถ้ำแห่งหนึ่งแล้วก็เห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในถ้ำโบราณเป็นมนุษย์ร่างใหญ่กับหมู่ดวงดาว จากนั้นนักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เชื่อมโยงงานศิลปกรรมรุ่นเก่านับตั้งแต่อารยธรรมอียิปต์อารยธรรมเมโสโปเตเมียและหลายๆอารยธรรมมาเชื่อมโยงกันแล้วก็สรุปได้ว่าแท้จริงแล้วมนุษย์เรามีผู้สร้างซึ่งผู้สร้างนั้นน่าจะมาจากต่างดาวผู้สร้างได้มอบรหัสเอาไว้กับมนุษย์ผ่านงานศิลปกรรมเหล่านี้ทิ้งเอาไว้เป็นเบาะแสอันยิ่งใหญ่เพื่อให้มนุษย์สามารถเดินทางไปหาผู้สร้างได้ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ผู้มั่งคั่งคนหนึ่งที่มีความเชื่อด้านนี้อย่างจับใจจึงได้สร้างยานอวกาศให้ทุนและรวบรวมนักวิทยาศาสตร์เพื่อเดินทางไปหาดาวที่ผู้สร้างชี้ให้เป็นแนวทางเอาไว้แต่ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือยานอวกาศที่เดินทางไปดาวดวงนั้นให้ชื่อว่าโพรมีธีอุสและที่สำคัญคือการเกริ่นนำเรื่องเขาทำให้เราเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์ร่างใหญ่กินบางสิ่งบางอย่างเข้าไปทำให้ตัวเองต้องตายลงแล้วร่างกายของเขาก็ตกลงไปในแหล่งน้ำจากนั้นก็เกิดสายพันธุ์รหัส ดี เอ็น เอ และสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาจากร่างของเขา และนั่นก็คือการเชื่อมโยงของภาพยนตร์กับนิทานปรัมปราหรือตำนานโบราณที่เกี่ยวข้องกับการสร้างมนุษย์โดยเทพเจ้าที่มีชื่อว่าโพรมีธีอุสซึ่งในนิทานกรีกโบราณอธิบายว่านี่คือเทพผู้ที่ให้กำเนิดมนุษย์นั่นเอง นิทานปรัมปราหรือคติความเชื่อเกี่ยวกับการสร้างโลกสร้างมนุษย์นั้นเป็นความเชื่อที่มีมาอยู่อย่างยาวนานและก็เล่าสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นอย่างนิทานปรัมปราของอียิปต์โบราณกล่าวว่ามีเทพนัทผู้เป็นเทพธิดาแห่งสวงสวรรค์กับเทพแกปผู้เป็นเทพแห่งแผ่นดินทั้งสองเป็นเทพที่ช่วยกันสร้างมนุษย์ขึ้นมาส่วนในคัมภีร์ฮิบรูโบราณได้กล่าวว่าพระเจ้าหลังจากที่สร้างโลกแล้วก็ได้สร้างมนุษย์เพศชายขึ้นมาก่อนจากดินจากนั้นก็สร้างมนุษย์เพศหญิงเกิดมาให้คู่กันโดยเพศหญิงสร้างจากกระดูกชายโครงของเพศชายขึ้นมานั่นเอง ส่วนตำนานกรีกได้กล่าวว่าหลังจากที่เหล่าทวยเทพแห่งสวงสวรรค์ได้สร้างโอลิมปัสขึ้นมาครอบครองก็เริ่มมีมนุษย์เกิดขึ้นจากแผ่นดิน ในยุคแรกชีวิตของมนุษย์นั้นมีความสงบและมีความสุขสบายเช่นเดียวกับเหล่าทวยเทพไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องปฏิบัติภารกิจการงานใดๆมีอาหารการกินที่สมบูรณ์และมีความสัมพันธ์กันดีกับเหล่าทวยเทพมีความสนิทสนมกันขนาดที่ว่าสามารถนั่งรวมโต๊ะอาหารกันได้เลยทีเดียวนะครับแต่ด้วยความที่มนุษย์กินดีอยู่ดีเกินไปแถมทำตัวเองเหมือนเทพเจ้าทวยเทพจึงพิโรธเกิดเทวะองค์การให้มนุษย์รู้จักความหิวโหยมนุษย์ต้องทำการทำงานเพาะปลูกเองต่อไปครับ และนี่คือตัวอย่างนิทานปรัมปราหรือความเชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับการกำเนิดมนุษย์นั้นมีอยู่อย่างมากมายไม่อาจนำมาอธิบายได้ทั้งหมดนะฮะดังนั้นบทความหรือคลิปนี้จึงขออธิบายความเชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับการกำเนิดมนุษย์ที่สอดคล้องกับภาพยนตร์เรื่องโพรมีธีอุสที่กล่าวไปข้างต้นครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ติดตาม scoop นี้จากช่องซุปเปอร์รีวิวได้เลยครับ โพรมีธีอุสกับเทพปกรณัม นิทานปรัมปรากรีกได้กล่าวว่าหลังจากที่เหล่าทวยเทพได้สร้างเหล่าสรรพสัตว์ขึ้นมาอยู่เต็มไปทั่วโลกนกบินว่อนอยู่เต็มท้องฟ้าเหล่าฝูงสัตว์แทะเล็มอยู่เต็มทุ่งหญ้าฝูงปลาก็แหวกว่ายอยู่ในสายน้ำซึ่งเป็นภาพที่งดงามจับจิตสรรพเสียงโลกมนุษย์นั้นไพเราะจับใจแต่เสียดายที่ไม่มีใครได้ยินเสียงเหล่านั้นเลย ไททันตนหนึ่งมีร่างกายใหญ่โตชื่อว่าโพรมีธีอุสได้เดินไปเดินมาอยู่บนผืนโลกแล้วก็เกิดอาการเศร้าสร้อยมองเห็นแต่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีลักษณะไม่เหมือนเขาทุกประการและที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากก็คือไม่เคยมีผู้ใดได้เห็นหรือได้ฟังสรรพเสียงของธรรมชาติเหล่านี้เลย โพรมีธีอุสอยากมีเพื่อนมาคอยดูภาพอันงดงามและนั่งฟังเสียงอันไพเราะเหมือนเขาบ้างโพรมีธีอุสจึงนำดินเหนียวและน้ำมาผสมกันปั้นเป็นรูปมนุษย์คนแรกให้มีร่างกายและลักษณะเหมือนเขาและเหล่าเทพเจ้าอาทิเทพีอาเทนาเทพแห่งสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดได้มอบวิญญาณให้กับรูปปั้นที่โพรมีธีอุสปั้นและนั่นคือมนุษย์คนแรกของโลกใบนี้แล้วจากนั้นก็มีการสืบลูกสืบหลานต่อกันมาส่วนโพรมีธีอุสก็ได้รับฉายาว่าเป็นบิดาแห่งมนุษย์ เริ่มแรกเดิมทีมนุษย์นั้นช่างไร้เดียงสาไม่รู้จักฤดูกาลวันคืนเดือนปีไม่รู้จักวิธีการทำงานไม่รู้จักการล่าสัตว์ไม่รู้จักการก่อกองไฟไม่รู้จักวิธีการหุงหาอาหารไม่รู้จักการตัดไม้เพื่อนำมาสร้างบ้านเรือนพวกเขาอาศัยอยู่รวมกันบนพื้นดินและอยู่ในถ้ำอันมืดมิด โพรมีธีอุสเห็นดังนั้นก็สงสารมนุษย์ยิ่งนัก จึงลงมาจากสวรรค์และสอนให้พวกเขาสร้างบ้านเรือน สร้างเรือต่อแพให้รู้จักการอ่านเขียน สอนให้รู้จักการแพทย์ รู้จักวิทยาศาสตร์ รู้จักการนำสัตว์เพื่อใช้เป็นเครื่องทุ่นแรง สอนให้มนุษย์รู้จักหาแร่ที่มีค่าอยู่ในดิน เช่น ทองแดง เงินและทอง และก็มีบางตำนานได้กล่าวว่าเทพซุสเป็นผู้บัญชาการให้โพรมีธีอุสและเอพิมีธีอุสสองพี่น้องไททันให้สร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตขึ้นมา โพรมีธีอุสผู้พี่ได้มอบพรสวรรค์ให้กับสิ่งมีชีวิตประเภทต่างๆ เช่น ความสวยงาม พละกำลัง ความคล่องแคล่วว่องไว ความเฉลียวฉลาดสติปัญญา อาวุธประจำตัว ส่วนเอพิมีธีอุสผู้น้องได้มอบพรสวรรค์ให้กับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหมดจนหมดสิ้น จนเมื่อถึงคราวสร้างมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทสุดท้าย มนุษย์ก็ไม่มีพรสวรรค์อะไรเลย มีเพียงร่างกายที่เปล่าเปลือย ไร้สติปัญญา อย่างไรก็ตาม โพรมีธีอุสจึงไปขโมยสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดมาจากเทพีอาเทนา ซึ่งเป็นเทพแห่งสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดมาให้กับมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์รู้จักใช้เหตุและผล อีกทั้งยังไปขโมยไฟจากเตาไฟของเทพเฮเฟกตัส เทพที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพอัคนี และเป็นเทพแห่งการประดิษฐ์เครื่องโลหะทั้งมวล เพื่อให้มนุษย์เอาไว้ใช้ ให้เกิดความอบอุ่นแก่ร่างกาย ปกป้องอันตรายจากสัตว์ ใช้ไฟในการประกอบอาหาร และยังสอนสรรพวิชาความรู้ให้กับมนุษย์อีกด้วย แต่เทพซุสและเหล่าทวยเทพเกิดข้อสงสัยว่าในเมื่อมนุษย์แม้จะเรียนรู้ทุกอย่างแล้ว แต่เหตุใดมนุษย์จึงไม่เรียนรู้เกี่ยวกับการเคารพบูชาเทพบ้าง ทั้งๆที่เหล่าเทพก็เป็นผู้สร้างทุกอย่างอย่างแท้จริง แม้กระทั่งสร้างความอุดมสมบูรณ์ แถมยังเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์เอง ซุสจึงรับสั่งให้โพรมีธีอุสไปบอกกับเหล่ามนุษย์ว่าให้รู้จักการบูชาเทพ แล้วถวายเครื่องบูชาอันเหมาะสมแก่เหล่าทวยเทพ โพรมีธีอุสจึงรับปากกับเทพซุสว่ามนุษย์จะถวายเครื่องเซ่นสังเวยที่น่ากินที่สุดให้กับเหล่าทวยเทพ ด้วยความที่โพรมีธีอุสรักมนุษย์เหลือเกิน จึงได้ฆ่าวัวตัวหนึ่งแล้วก็แบ่งออกเป็นสองกอง กองแรกเป็นเนื้อที่ไม่ติดมันซ่อนอยู่ภายใต้หนังวัว โดยมีเครื่องในวางอยู่ด้านบน ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่ากินเอาซะเลยนะฮะ ส่วนกองที่สองก็จะเป็นกระดูกที่มีแต่ไขมันหุ้มเอาไว้จนหนา จนมองไม่เห็นกระดูก ซึ่งดูแล้วก็เป็นกองใหญ่โต น่ากินกว่ากองแรกมากๆเลยครับ จากนั้นโพรมีธีอุสจึงให้เทพซุสเลือกอาหารสังเวยจากมนุษย์ แน่นอนว่าเทพซุสก็ต้องหวาดระแวงตัวว่าน่าจะมีเล่ห์กลหลอกเอาไว้ แต่ไขมันพอกกระดูกนั้นมันส่งกลิ่นหอมโชยอบอวลไปถึงสวรรค์ พร้อมกับไขกระดูกที่ส่งแสงสะท้อนแวววาวยิ่งนัก เทพซุสจึงเดินลงไปเลือกกองไขมันพอกกระดูกนี้ แต่ก็ไม่วายที่เทพซุสจะเปิดอีกกองหนึ่งแล้วก็พบว่ามีแต่เนื้อที่น่ากิน เทพซุสจึงเกิดความโมโหเป็นอย่างมาก ได้ประกาศเป็นเทวองค์การว่า ต่อไปมนุษย์จะมีแต่ความหิวโหยมีความลำบากแล้วยังไม่พอนะฮะเทพซุสก็ได้ยึดไฟที่ได้มาจากเฮเฟสตัสกลับคืนไป และแม้ว่ามนุษย์จะสามารถจุดกองไฟขึ้นมาใหม่ได้ก็ตามแต่เทพซุสก็โดนบันดาลให้ก้อนเมฆทุกก้อนบนท้องฟ้ากลายเป็นฝนมาดับไฟทุกครั้งมนุษย์จึงไม่สามารถหุงหาอาหารได้แถมยังต้องทำงานหนักทำไร่ทำนาเพราะปลูกเลี้ยงสัตว์เก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงเวลาที่หนาวเย็นที่สุดก็ไม่สามารถสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายได้ เมื่อเป็นดังนั้นโพรมีธีอุสจึงรู้สึกผิดที่ทำให้มนุษย์ต้องตกระกำลำบากเขาจึงหาทางช่วยมนุษย์อีกครั้งโดยคิดจะเข้าไปขโมยไฟอมตะที่ไม่มีวันดับอยู่ในปราสาทของเทพซุสโพรมีธีอุสจึงต้องปีนขึ้นไปยังเทือกเขาโอลิมปัสไปให้ถึงยอดสุดแล้วก็มุ่งไปยังปราสาทแล้วก็ขโมยไฟจากนั้นก็ซ่อนเอาไว้ในโพรงของไม้เท้าแล้วก็กลับลงมายังโลกมนุษย์แล้วก็มอบไฟให้กับมนุษย์อีกครั้ง มนุษย์จึงสามารถหุงหาอาหารได้สามารถผลิตสิ่งของที่ทำจากโลหะได้เทพซุสก็โกรธจัดเลยนะครับเรียกเฮเฟสตัสมาพบโดยทันที ซุสจึงสั่งให้เทพเฮเฟสตัสปั้นรูปปั้นผู้หญิงที่สวยงามที่สุดเมื่อปั้นเสร็จแล้วมันก็ออกมางดงามสวยงามจริงๆซะด้วยนะครับเทพีอาเทนาได้มอบผ้าคลุมหน้าให้กับมนุษย์เพศหญิงผู้นี้เทพีอโฟไดซ์ได้มอบความสง่างามและเทพเฮอร์เมสได้มอบน้ำเสียงที่ไพเราะเสนาะหูคำพูดที่แสดงถึงความเฉลียวฉลาดและมีชีวิตชีวาให้กับเธอจากนั้นมหาเทพซุสก็ได้ตั้งชื่อเธอว่าแพนเดอร่าแล้วมอบกล่องทองคำปริศนาให้เธอรักษาเอาไว้จากนั้นก็สั่งให้เทพเฮอร์เมสพาแพนเดอร่ามายังโลกมนุษย์ไปหาน้องชายของโพรมีธีอุสคือเอพิมีธีอุสมอบแพนเดอร่าให้เป็นของขวัญ แน่นอนละครับว่าเอพิมีธีอุสหลงเสน่ห์นางแพนเดอร่าขึ้นมาทันทีทันใดแม้ว่าโพรมีธีอุสผู้พี่จะเตือนอย่างไรว่านั่นคืออุบายของมหาเทพแต่น้องชายก็ไม่เชื่อเลยนะฮะทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเอพิมีธีอุสสงสัยอยู่ตลอดเวลาว่ากล่องทองคำที่ภรรยาเก็บรักษาไว้ข้างในนั้นมีอะไรกันแน่เพราะเหตุใดจึงหวงนักหวงหนาไม่ยอมให้เปิดแถมไม่ยอมบอกว่าอะไรอยู่ข้างในอีกด้วยเอพิมีธีอุสขอร้องภรรยาของเขาอยู่สักพักแพนเดอร่าจึงใจอ่อนเปิดกล่องทองคำทันใดนั้นเองความมืดดำก็พวยพุ่งออกมาจากกล่องทองคำนำพาโรคภัยไข้เจ็บอันโหดร้ายความอดอยากยากไร้ความทุกข์ทรมานความสิ้นหวังล่องลอยออกไปทั่วอาณาบริเวณแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ลอยออกมาด้วยก็คือความหวังเพราะแพนโดล่าตกใจซะก่อนจึงรีบปิดกล่องทองคำนั้น และไอความโหดร้ายทารุณที่ออกมาจากกล่องแพนเดอร่ามันก็เข้าสู่บ้านเรือนของมนุษย์มนุษย์ทุกคนได้รู้จักกับโรคภัยไข้เจ็บความเจ็บปวดความสิ้นหวังความทุกข์ทรมานและก็จบลงตรงที่ความตายมหาภัยพิบัติครั้งนี้แม้แต่โพรมีธีอุสเองก็ไม่สามารถช่วยมนุษย์เอาไว้ได้ได้แต่นั่งโศกเศร้าเสียใจเป็นโอกาสให้เทพเฮเฟสตัสได้จับตัวโพรมีธีอุสมัดไว้กับโซ่เหล็กที่มีความหนักและแข็งแกร่งที่สุดในโลกไว้กับก้อนหินบนยอดเขาคอเคซัสณปลายของขอบโลก ในช่วงเวลากลางวันทุกวันจะมีนกอินทรีมาจิกกินร่างกายของเขากินตับไตไส้พุงจนหมดสิ้นส่วนเวลากลางคืนร่างกายของโพรมีธีอุสจะซ่อมแซมตัวเองให้กลับมาเหมือนเดิมและเมื่อถึงเวลากลางวันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครั้งวนเวียนเช่นนี้ไปเรื่อยๆแม้แต่ความเจ็บปวดที่สุดแสนสาหัสทรมานที่สุดโพรมีธีอุสเองก็ไม่สามารถยับยั้งเอาไว้ได้แต่ถึงกระนั้นโพรมีธีอุสก็ไม่เคยร้องขอการอภัยโทษจากเทพซุสเลยสักครั้ง อีกสามสิบปีต่อมาแต่บางตำรากล่าวว่ามากกว่านั้นอีกมากเฮราคลิสหรือที่เรารู้จักกันในนามของเฮอร์คิวลิสบุตรของซุส ได้เดินทางผ่านมาเพื่อจะไปเก็บแอปเปิลทองคำเขาเห็นโพรมีธีอุสถูกจองจำด้วยความทนทุกข์ทรมานจนเกิดความสงสารเฮราคลิสใช้ธนูยิงนกอินทรีตัวนั้นตายไปแล้วก็ช่วยปลดโซ่ให้กับโพรมีธีอุสจนกลายเป็นอิสระ แต่ถึงกระนั้นเทพซุสก็ยังไม่ยอมอยู่ดีได้แต่ลดโทษให้กับโพรมีธีอุสโดยการที่โพรมีธีอุสต้องใส่ห่วงคอเหล็กซึ่งมีหินจากภูเขาคอเคซัสเป็นเครื่องประดับไว้กับคอไว้ตลอดเวลาก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าโพรมีธีอุสจะถูกพันธนาการไปตลอดชีวิต แล้วก็จบเรื่องราวของโพรมีธีอุสไททันที่มีความรักมนุษย์ที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างมากมายรักมากกว่าเทพเจ้าที่จะรักมนุษย์ได้ซะอีกนะครับ วิเคราะห์ความหมายในเทพปกรณัม หากลองมาพิจารณาแนวคิดของเรื่องนี้ก็พอจะแยกออกเป็นประเด็นได้ว่าผู้สร้างไม่ว่าจะเป็นเทพสร้างมนุษย์หรือพ่อแม่ที่สร้างลูกก็ล้วนแต่มีความรักความเมตตาให้กับสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมาทั้งสิ้นแม้ว่าลูกหลานที่สร้างขึ้นมานั้นจะเผชิญกับอุปสรรคความเลวร้ายอย่างไรก็ตามก็พร้อมที่จะปกป้องดูแลเสมอและนี่คือความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกอย่างแท้จริง โพรมีธีอุสนอกจากจะมีสถานะเป็นเทพผู้สร้างมนุษย์แล้วเขาจะมีสถานะเป็นเทพแห่งไฟด้วยเนื่องจากเกี่ยวข้องกับไฟถึงสองครั้งครั้งแรกคือการไปขโมยไฟจากเทพเฮเฟสตัสมาให้มนุษย์และครั้งที่สองคือการไปขโมยไฟจากปราสาทของเทพซุสบนเทือกเขาโอลิมปัสมาให้กับมนุษย์อีก ซึ่งไฟในที่นี้ยังมีความหมายแฝงถึงแสงสว่างที่เปรียบได้กับองค์ความรู้ ภูมิปัญญา ความคิดการอ่าน การที่โพรมีธีอุสอุตส่าห์ไปขโมยไฟมาให้มนุษย์ใช้นั้น ไฟจึงมีความหมายถึงเป็นสิ่งที่แยกมนุษย์ออกจากสัตว์ เพราะไฟสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้หลายอย่าง และมีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่สามารถใช้ไฟได้ ดังนั้นโพรมีธีอุสจึงเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญของมนุษย์ และการสร้างอารยธรรมของมนุษย์นั่นเอง และอีกประเด็นหนึ่งในทางเทววิทยาก็คือ เทพในนิทานปรัมปราของกรีก แม้ว่าจะมีสถานะเป็นทิพย์เป็นเทพ มีพลังอำนาจเหนือมนุษย์อย่างมหาศาล แต่ความมีตัวตนทั้งหมดทั้งมวลนั้น ก็ต้องได้รับความยอมรับจากมนุษย์ หากมนุษย์ไม่มีความยอมรับ แม้จะมีอำนาจมากมายแค่ไหน ก็ไม่มีความหมายนะฮะ ซึ่งก็เหมือนกับมนุษย์นั่นแหละครับ หากมีความสามารถมีสติปัญญามากแค่ไหน แต่หากไม่มีใครยอมรับ มนุษย์คนนั้นก็ไม่มีความหมาย และไม่มีตัวตนเช่นกัน ดังนั้น เทพและมนุษย์จึงไม่มีความต่างกันในประเด็นนี้ ส่วนตัวของแพนเดอร่ามีความหมายสำคัญก็คือแม้ว่ามนุษย์จะมีชีวิตที่ดี กินดีอยู่ดี ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไป มีไฟให้ใช้แล้ว มีองค์ความรู้ต่างๆแล้ว แต่มนุษย์ก็ต้องรู้จักใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ หากมนุษย์ปล่อยปละละเลย มัวแต่ทำงาน ไม่ดูแลสุขภาพ อยู่และกินอย่างไม่ถูกสุขลักษณะ ก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ และถ้าไม่รู้จักวิธีการรักษาที่ถูกต้อง ก็จะนำไปสู่ความตายอย่างรวดเร็วเช่นกัน ดังนั้นกองแพนดอร่าที่ถูกเปิดออก มันก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่า มนุษย์ตั้งตนอยู่ในความประมาทนั่นเอง นอกจากนี้ยังอาจเปรียบเทียบได้ว่า โพรมีธีอุส มีสถานะเป็นเหมือนพระเจ้า ที่สอดคล้องกับเรื่องราวในคัมภีร์ฮิบรูโบราณ คือเป็นผู้สร้างมนุษย์ และรวมถึงเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิล คือหลังจากที่สร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้ว ก็มีความรักในมนุษย์เป็นอย่างมาก ยอมเสียสละตนเอง ทนทุกข์ทรมาน เพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ เทพปกรณัมกับภาพยนตร์ ย้อนกลับมาที่ภาพยนตร์ Prometheus ที่ฉายในปี สองพันสิบสอง หนังทำให้เห็นว่าแรกเริ่มของหนังนั้นทำให้เราเห็นโลกทัศน์ในโลกโบราณใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นป่า ภูเขา ภูเขาน้ำแข็ง แม่น้ำ ทะเล ทะเลทราย ล้วนแต่มีความสวยงามและมีความอุดมสมบูรณ์ แต่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย จากนั้นก็มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ร่างกายเป็นเหมือนมนุษย์ ซึ่งอาจจะอนุมานได้ว่านั่นคือโพรมีธีอุส ยืนอยู่บนหน้าผาน้ำตกแห่งนี้ มองขึ้นไปบนท้องฟ้า มองบางสิ่งบางอย่างลักษณะเหมือนยานอวกาศลอยลำอยู่ จากนั้นสิ่งมีชีวิตนี้ก็ดื่มกินบางสิ่งบางอย่างเข้าไป ทำให้เกิดปฏิกิริยารุนแรงต่อร่างกาย ทำลายเซลล์ประสาทไปจนถึงระดับ ดี เอ็น เอ จากนั้นก็ตกลงไปในน้ำตก ร่างกายไหลไปตามแม่น้ำ และค่อยๆเสื่อมสลายลงไป จากเซลล์ที่เสื่อมสลายนั้นก็ถือกำเนิดเป็น ดี เอ็น เอ นานาสายพันธุ์ก็เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตตามมานั่นเอง ซึ่งนี่ก็อาจตีความได้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมาใหม่นั้นมันก็เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับบางสิ่งบางอย่างที่มันหายไป องค์ความรู้ใหม่ๆที่เรามีกันอยู่นั้นมันก็เกิดจากองค์ความรู้โบราณโบราณที่เราเคยกล่าวหาว่านั่นคือความงมงายความล้าหลังแต่แท้จริงแล้วไอ้ความงมงายความล้าหลังนั้นมันก็สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆได้อย่างมากมายด้วยเช่นกัน ในภาพยนตร์ยังให้แนวคิดที่สำคัญบางอย่างกับเราก็คือ บางครั้งการสร้างก็ต้องมีการทำลายก่อน ซึ่งในภาพยนตร์เขาก็ไม่ได้สรุปว่าเพราะเหตุใดผู้สร้างจึงต้องทำลายตัวเองซะก่อน และรวมไปถึงเหตุใดผู้สร้างจึงต้องคิดทำลายมนุษย์ด้วย ซึ่งมีความหมายอย่างไรนั้น เป็นคำตอบที่ผู้ชมทุกท่านต้องค้นหาเอาเองแล้วกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ